ค่ะก็ในส่วนของกิจกรรมที่เรากำลังจะจัดขึ้นในปีใหม่นี้นะคะ ก็ชื่อว่าตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ในส่วนของ ฮอนด้าศรีนคร เราก็จะแบ่งกิจกรรมออกเป็น 2 ช่วง ในส่วนที่ 1 ก็คือจะจัดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยที่ศูนย์บริการระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นก็พี่น้องประชาชนที่ใช้รถจักรยานยนต์ ฮอนด้า หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้เนี่ยค่ะสามารถที่จะนำรถเข้ามาเนี่ยตรวจเช็ค เราจะมีรายการพิเศษก็คือตรวจเช็คทั่วไป ฟรี 10 รายการนะคะ ก็จะเป็นการตรวจทั่วไปตรวจไส้กรอง เครื่องยนต์ การทำงานระบบล้อระบบ สภาพหัวเทียนหรืออะไรอย่างนี้ทั่วไปนะคะ 10 รายการ แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในราคาพิเศษคือราคา 30 บาทเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของอะไหล่ที่อาจจะตรวจเช็คแล้วปรากฏว่ามีการสึกหรอหรือทั่วไปอะไหล่ที่ใช้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยยางนอกยางในก็จะมีราคาส่วนลดพิเศษประมาณ 20% นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของการ รณรงค์ในส่วนของ ปีใหม่นะคะ ก็คือแคมเปญของเราที่ทาง ฮอนด้า จัดมาโดยตลอดก็คือ Zero Accident ก็ในจุดนี้ก็จะมีทั้งมีการให้ พี่น้องประชาชนมาร่วมสัตย์ปฏิญาณว่าจะขี่ไม่เมา แล้วก็ไม่ดื่ม ทำให้ลดอุบัติเหตุกันนี่นะคะ ก็มีสติกเกอร์มีอะไรอย่างนี้แจก นะคะ ซึ่งอันนี้คือในส่วนของที่ศูนย์บริการ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะไปร่วม กับวิทยาลัยเทคนิค แล้วก็วิทยาลัยการอาชีพนะคะ ก็จะเป็นการออกหน่วยให้บริการตามจุดต่างๆ ที่วิทยาลัยกำหนดนะคะ ก็จะส่งช่างแล้วก็ทางเครื่องมือ แล้วก็อะไหล่ต่างๆ ไปร่วมกับน้องนักศึกษาตรงนั้นนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับทางประชาชนว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหน่วยที่ทางวิทยาลัยจัด อาจจะเป็นเด็กในการเป็นเด็กมาช่วยซ่อม แต่ว่าทางเราไปช่วยดูแลอยู่ก็สามารถมั่นใจได้แน่นอนในจุดนี้นะคะสำหรับในส่วนของวิทยาลัยต่างๆเนี่ยจะจัดในช่วงของวันที่ 24 ถึง 28 ธันวาคมก่อนปีใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะเจอกันได้หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะมาวันที่ 21 22 ก็ไปวันที่ 23 ถึง 28 ได้ นะคะ อ๋อในส่วนของ ฮอนด้าศรีนคร นะคะ ก็จัดทั้ง 5 สาขานะคะ ก็คือที่สำนักงานใหญ่ตลาดหัวอิฐ แล้วก็ที่สาขาตลาดแม่สมจิต แล้วก็ที่สาขาหัวถนน แล้วก็ที่หน้าวิทยาลัยการอาชีพ สาขาพระพรหมแล้วก็ที่สาขาหัวไทรด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสะดวกอยู่ใกล้บริเวณไหนก็ไปบริเวณนั้นนะคะ ถ้าไปก่อนปีใหม่หรืออะไรอย่างนี้ แนะนำให้เช็คก่อนปีใหม่หรืออย่างนี้น่าจะดีกว่า เพราะพอใกล้แล้ว คนก็จะเยอะ แล้วก็อาจจะไม่ทัน เพราะว่าเราเองก็อาจจะติดธุระไปปาร์ตี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 20 กว่าๆเนี่ยเข้าไปเริ่มเช็คได้เลยนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีการจำหน่ายหมวกกันน็อกราคาพิเศษนะคะ แค่ประมาณ 119 บาทเท่านั้น เพราะว่าบางทีอาจจะขับขี่ไปแล้วก็ หมวกไม่พอเพราะว่ามีคนที่บ้านกลับมาเยอะอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อได้แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้ทั้งหมดนี่นะคะก็คือตอนนี้ ฮอนด้าศรีนครเรา กำลังฉลองครบรอบ 30 ปีในปีหน้าเนี่ยนะคะก็คือเปิดดำเนินการมาแล้วถึง 30 ปีตั้งแต่ปี 2526 นะคะก็ลูกค้าที่เข้ามาทุกท่านก็จะได้รับของที่ระลึก เป็นแก้วน้ำปฏิทินหรือว่าอะไรเงี้ยสามารถที่จะเข้ามาเลือกชมกันได้ก็เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าสนใจที่จะออกรถใหม่ช่วงปีใหม่เอาฤกษ์เอาชัยก็สามารถเอาได้ก็คือตอนนี้เรามีโปรโมชั่นของตัว Honda Wave 110i นะคะสามารถที่จะฟรีดาวน์หรือว่าไม่ต้องมีคนค้ำ หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันก่อนของแถมก็มีเพียบต้อนรับปีใหม่เหมือนเดิมค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ